สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันครับ มาแล้วรถ6ล้อ สมอเงิน เอ้คันนี้มาจากทีมงานนางฟ้า ติดสติ๊กเกอร์นางฟ้าด้วย เสียงเบรก รถหล่อเมืองสารคาม เรามาอยู่กับโกเบครับ มาอยู่กับทีมงานนอนำโชค ย่านมหาสารคาม ตัวนี้รุ่นอะไรเนี่ย ไอ้ตัวนี้ มักทูหรือมักที ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ครับ โอ้ทีมงานนี้เล่นแต่ฮีโน่ครับ นอนนำโชค ฮีโน่เมกา ซีดี500ครับคันนี้ หล่ออลังการงานสร้างเลย สีสวยมากสีบาดตาเลย อากาศร้อนครับ พาทุกคนมาดูมาชมรถหล่อๆ อยู่ที่หน้างานนำโชคนะครับ หล่อมากคันนี้ ส่วนทีมงานอันนี้น่าจะทีมงานเดียวกันนะ จอดพักกินข้าวครับ แต่นั่นจะเป็นโคมัตสุ โคมัตสุโคมัตสุ ตักทั้งสองคันเลยโอ้ อันนี้รถมาจากอู่ปออำนาจ นะครับ แต่สมอเจ้าสมอเงินเนี่ยไม่รู้ว่ามาแต่อู่ไหนนะ ตอนนี้มันเป็นรุ่นไหนเนี่ยมันเป็นซูเปอร์ อยู่นะเห็นติดสติ๊กเกอร์ซูเปอร์ โอ้ บ่อดินก็จะเป็น ลอกนาครับ บ่อดินเป็นลอกนา เป็นดินทราย อันนี้น่าจะทีมงานเดียวกันหรือว่าเอาบ่อเดียวกัน อันนี้เราไม่มั่นใจนะ เพราะว่าบ่อแถวสารคามหายากครับทุกวันนี้วิ่งขาเดียวก็10 กว่าโล มาชมกันต่อครับ อยู่กับรถหล่อ ทีมงานนอนำโชค อากาศร้อนมากครับ ผมนึกว่า <laughs> ผมเป็นปลาแดดเดียวไปแล้วเลยเนี่ย ขนาดผมกางร่มนะครับ ถ่ายไม่ได้เลย โทรศัพท์ร้อน นี่แหละครับ iPhone สู้แดดไม่ไหว ถ้าเราใช้ Android ก็ถ่ายได้เรื่อยๆครับถ้าเป็น Android มาติดตรงที่ว่า iPhone เนาะ iPhone อากาศมันเลยร้อน อากาศติดลบเอ้ยติดลบอากาศบวก 40 องศานะตอนเนี้ย วันนี้ให้ดูคันนี้เลยหล่อมากคันนี้ เพิ่งออกจากร้านเลย โอ้ อากาศร้อนๆอย่างนี้ครับ รองเท้าเป็นรองเท้าหนังอ่ะ พอไอ้เท้าเราไปโดนรองเท้าเนี่ยโอ้ร้อนจัดเลย อ่ะเรียบร้อยครับ คุณพี่ อ่ะ อันนี้เป็น JO7 นะครับ JO7E หรือเปล่า หอนๆเลย โอ้ อันนี้เป็นงานเที่ยวครับ งานเที่ยวงานเที่ยว ทีมงานนี้น่าจะ พักรับประทานข้าวนะเนี่ยแต่ว่ามันตอนนี้มันบ่ายโมงบ่ายสองแล้ว น่าจะทานข้าวครับ อ่ะมาอีกแล้วครับ โอ้อากาศร้อนจัดเลย ปาดเหงื่อ 3-4 รอบแล้ว <laughs> ฮะ เพื่อทุกคนครับ ทำได้อยู่แล้ว เดี๋ยวพาไปชม มุมขึ้นบ่อกันหน่อยแต่บ่อไม่ชันครับมันเป็นหน้างานร่องนา อยู่กับเด็กก้า195ครับ โอ้ติดสติกเกอร์แม็กท็อกด้วย <laughs> โอ้อากาศร้อนครับ สารคามรถ6ล้อเยอะครับ แมคโครก็เยอะ คนเราก็ออกแมคโครเยอะครับทุกวันนี้ เพราะว่าถ้าออกรถดำเนี่ย ใครก็ไม่ว่าเสีย นะครับ จะออกรถดำมา2คัน3คันก็ไม่ได้เรียกเสียเหมือนเดิม แต่ถ้ามีแมคโครมาปุ๊บนะครับ1คันแมคโครเล็กแมคโครใหญ่แล้วแต่ นะครับ เรียกเสียหมดเลย นะครับเสียนั้นเสียนี้นะครับนี่ ก็คือ มันก็เลยรถ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดู2ทีมงานแจมบ่อเดียวกันเนี่ย งงมากคุยกันลงโตได้ยังไง อ่ะมาดูมุมขึ้นบ่อกันหน่อย อู้ อ่ะ bye bye ครับลูกพี่ อ่ะ โคมาสุสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดูครับ อากาศมันร้อน เราไปไม่ไหวหรอก อ่ะโคมาสุก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อย ร้อนมากร้อนเท้าครับ ไปยาวเลยลูกพี่ เห็นไหม บ่อดินด้วยกันโอ้ฝุ่นเยอะ ไอ้โคกมาแล้วยังเนี่ยใช้ไอ้โคกไปซื้อข้าวครับ ใช้รถหล่อเราไปซื้อข้าว <laughs> โอ้เดี๋ยวพาไปชม โคมาสู่กันหน่อยครับ เข้าทีที่3เลย นี่อ่ะ ฝุ่นบานเลย หนุมานคุกฝุ่นนะ โอ้สุดจัด โอ้ใช้งานดีเนาะครับ ใช้งานดีมากเลยคันนี้ คันนี้เนี่ยโคมาสูเลยเนี่ย อันนี้ทีมงานเดียวกันไหมครับเนี่ย อ๋อทีมงานเดียวกัน ป้าเยอะทำไมเอาบ่อเดียวกัน